สวัสดีกันยามเช้าๆทุกคนครับผมเช้านี้มา ให้น้ำทุเรียนนะครับ ตามที่เห็นเลยครับ เป็นระบบสปริงเกอร์นะครับ เป็นแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับซึ่งเราสามารถที่จะ ปิดแล้วก็เปิดได้บังคับน้ำได้จะรีครับจะรีให้มัน ไหลนิดๆก็ได้แล้วแต่ว่าเราจะต้องการขนาดไหนนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมต้องการคือต้องการที่จะให้มันเป็นฝอยนะครับพอมันเป็นฝอยปุ๊บเนี่ยน้ำมันก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนกับออกซิเจนมันจะทำให้ดึงออกซิเจนหรือว่าอากาศ มันลงไปในดินด้วยมันก็จะเปรียบเสมือนกับว่า มันก็จะเป็นการเพิ่มไนโตรเจนให้กับดินนะครับออกซิเจนให้กับดินเท่าที่ผมได้ข้อมูลมาจากเกษตรกรหลายๆคนก็คือถ้าในกรณีที่เรามีน้ำบาดาลเนี่ย ปล่อยใส่ในร่องเลย กับการให้แบบแบบนี้ครับ พืชจะโตดีกว่า มันก็จะสัมพันธ์กับทฤษฎีตรงที่ว่าเวลาที่น้ำเสียก็จะต้องมีการสูบน้ำเพื่อที่จะให้เป็นละอองเป็นฝอยแล้วก็ตกลงสู่พื้นเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนกับออกซิเจนให้เกิดการแบบมีค่าออกซิเจนในน้ำที่ดีขึ้น นะมันจะสัมพันธ์กันเลยนะครับผมก็ได้ข้อมูลมาจากเกษตรกรหลายๆคนที่เขาปลูกผักและหลังจากนั้นเขาก็เนี่ยครับเขาทดสอบเลยว่าถ้าในกรณีที่รดน้ำให้มันเป็นร่องทั่วๆไปรดใส่โคลนเนี่ยกับการที่ติดสปริงเกอร์แบบนี้เขาสรุปว่าติดสปริงเกอร์แบบนี้นะครับพืชมันจะโตแล้วก็สวยกว่า แต่ท่านก็อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ผมได้นำเสนอแล้วกันนะครับจนกว่าท่านจะได้ลองใช้แล้วก็ลองไปทำด้วยตนเองนะครับแต่เท่าที่ผมไปถามมาหลายๆสวนคำตอบจะเป็นแบบนี้นะครับผมก็เลยพยายามที่จะมาลองทำดูซึ่งมันก็ ก็โอเคครับเป็นเหตุผลที่ที่มันใช้ได้นะครับแล้วผมก็ได้ลองหลายๆอย่างในเรื่องของการที่จะมาปลูกนั่นปลูกนี่ครับผลก็อย่างที่เห็นนะครับ คือ บริเวณละอองฝอยที่ที่มันอยู่ใกล้ๆแถวๆเนี่ยพืชพืชจะเขียวเขียวขจีกว่านะครับ ก็แล้วแต่นะครับอีกมุมมองหนึ่งที่ผมได้ไปสัมภาษณ์เกษตรกรมานะครับแล้วก็สปริงเกอร์ที่ผมใช้นะครับเนี่ยตามที่เห็นเลยนะครับก็จะเป็นแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับก็คือสามารถที่จะ ทำให้น้ำเนี่ยมันกำหนดทิศทางในการที่จะพุ่งไปได้แล้วก็เป็นละอองเป็นฝอยแบบนี้นะครับตามที่เห็นนะครับตอนแรกก็ซื้อมา ตอนแรกเรายังไม่รู้นะครับว่ามันมีขายที่ไหนบ้างนะครับก็ไปซื้อตามร้านค้าทั่วๆไปปรากฏว่าราคาสูงอยู่นะครับหัวหนึ่งก็อยู่ที่ สิบห้าบาท นะครับ แต่พอไปค้นในอินเทอร์เน็ตนะครับใน Lazada ใน Shopee ปรากฏว่าเอ้า ราคาแค่แปดบาทเองนะครับ แบบนี้เลยครับที่เอามาเสียบกับเนี่ยสามทับสี่หรือว่า อ่า เป็นเป็นท่อสามทับสี่นะครับไม่ใช่หนึ่งทับสองไม่ใช่ครึ่งนิ้วนะครับเป็นสามทับสี่เราเรียกว่าสี่หุนนะครับแล้วแต่ว่าเราจะเรียกนะครับแต่ว่าผมก็จะเรียกเป็นสามทับสี่นะครับพาทุกคนเนี่ยมาดูกันนะครับแล้วก็ปั๊มที่ผมใช้ก็จะเป็นขนาดหนึ่งแรงครับเป็นปั๊มโซลาร์เซลล์แต่ว่าช่วงเช้าเช้าเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการที่จะดึงไฟบ้านนะครับมาใช้ทดแทนในรูปแบบที่เรียกว่าจากโซลาร์เซลล์ครับ ตอนนี้ก็ให้ไปประมาณสักยี่สิบกว่าหัวครับ ตามที่เห็นนู่นครับ อาจจะบางจุดก็ปล่อยสอง สองหัวบางจุดก็ปล่อยหัวเดียวแล้วแต่ว่าเราต้องการที่จะอยากจะให้น้ำมันกระจายไปทิศทางไหนได้บ้างนะครับอย่างเช่นหัวทางนู้นครับ อ่าเราไปดูด้านนี้กันหน่อย หัวทางด้านนี้นี่จะทำให้มันกระจายออกมาด้านข้างนะครับ นี่ให้มันไปโดนกล้วยโดนอะไรด้วย มาทางด้านนี้ครับ นี่ครับบีบบีบให้น้ำมันไหลออกไปโดนกล้วยโดนอะไรต่างๆนะครับ ด้านนี้ก็จะหันเข้าต้นทุเรียนนะครับด้านนี้ก็จะหันออกมาด้านนอก ให้มันกระจายออกมานะครับ ให้มันโดนให้มันความชื้นกระจายไปยังพืชที่เราปลูกได้หลายอย่างหลายชนิดนะครับนี่เช้านี้พาทุกคนได้มาดูการให้น้ำครับอย่างที่บอกครับว่าถ้าให้น้ำแบบนี้นะครับ น้ำมันก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนกับออกซิเจนหรือว่าอากาศนะครับแล้วก็ลงสู่ดินจะทำให้พืชโตเร็วกว่านะครับนั่นคือข้อมูลที่ได้มานะครับแต่ก็อย่างที่บอกท่านไหนที่มีความคิดที่นอกเหนือจากนี้ก็ลองนำเสนอเข้ามาได้นะครับผมได้ข้อมูลมาผมก็นำเสนอแล้วก็พยายามที่จะอธิบายหาทฤษฎีที่มันจะสัมพันธ์กันให้เกษตรกรได้เข้าใจนะครับเพื่อที่จะยืนยันเหตุและผลที่มันควรที่จะเป็นไปได้ตามหลักทางวิทยาศาสตร์ต่อไปโอเคครับเช้านี้นู่นเลยครับ สวัสดีกันทุกๆคนครับผมสวัสดีครับ